สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะต่ายจะชวนทุกคนมาทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะ ต่ายก็มีสะน้ำซาวข้าวเนี่ยในทุกๆวันเลยนะคะ เพราะว่าหุงข้าวทานเองนะคะ แม่ก็จะเก็บไว้ให้ตลอดเลย วันนี้เรามีไม่เยอะค่ะ เรามีอยู่ในกระแป๋งเล็กอันนี้นะคะ เนี่ยอยู่ในกระแป๋งสีเขียวอันนี้นะต่ายก็เลยไม่ได้เตรียมขวดใหญ่มานะคะ เราจะทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวลงในขวดขนาดเล็กนะคะ ก็คือขวดขนาด หกร้อยมิลลิลิตรนั่นเองค่ะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะว่าเราต้องใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้าง แน่นอนอย่างแรกต้องมีน้ำซาวข้าวค่ะทุกคน อย่างที่สองนะคะก็เป็นขวดน้ำนะคะ ขวดเปล่านะ แนะนำว่าให้ใช้เป็นขวดน้ำดื่ม หรือขวดน้ำอัดลมก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นขวดน้ำอัดลมก็เอามาล้างก่อนนะคะ ไม่แนะนำให้ใช้ขวดน้ำมันพืช หรือว่าขวดที่มีความมันความเหนียวแบบนี้ไม่ไม่แนะนำนะคะ อย่างเช่นขวดน้ำอัดลมน้ำโออิชิอย่างเงี้ยได้ น้ำเปล่าอย่างเงี้ยได้นะคะอย่างต่อมาค่ะก็คือน้ำตาล ต่ายเตรียมน้ำตาลมาแล้วนะคะ น้ำตาลก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นน้ำตาลที่ไม่ขัดสีแบบนี้ค่ะทุกคน เป็นน้ำตาลที่ยังมีความยังมีสีของความเป็นเป็นสีน้ำตาลอยู่นะ ถ้าบางคนเนี่ยเคยส่งคำถามมาถามแต่ว่าใช้น้ำตาลที่ฟอกเป็นสีขาวแล้วได้ไหม จริงๆแบบนั้นก็ใช้ได้ค่ะ แต่ว่าอยากจะแนะนำถ้าเลือกได้ก็ให้เลือกเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ที่ไม่ขัดสีนะ ต่อมาค่ะก็เป็นกรวยนะคะ จะได้เทน้ำลงในขวดได้สะดวกค่ะ วันนี้จะพาทุกคนทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวแบบดั้งเดิมนะคะ เป็นสูตร original เลยคือไม่มีการผสมกับสิ่งอื่นใด ก็คือจะมีแค่น้ำซาวข้าวแล้วก็น้ำตาลสองอย่าง แล้วก็ทำการหมักทิ้งไว้เท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าข้อเสียของสูตรนี้เนี่ย ใช้เวลานานนะคะ กว่าจะเอามาใช้ได้ก็คือ ยี่สิบเอ็ด วันขึ้นไป แต่ข้อดีก็คือประหยัดงบประหยัดต้นทุนมากๆนะคะ ใครที่วางแผนการเอ่อทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวได้เนี่ย ที่แบบไม่รีบร้อนไม่รีบเร่งที่จะใช้มากเนี่ย ก็ใช้วิธีนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันประหยัดมากๆ ส่วนวิธีอื่นๆมีอะไรที่มันสิ้นเปลืองกว่านี้ไหม เปลืองมาแค่นิดหน่อยเองค่ะ ก็คือเพิ่มเติมโดยการใช้นมเปรี้ยวนะคะ ขวดละ แปด บาท เก้า บาท สิบ บาทประมาณนี้นะ เท่านั้นเองนะทุกคน แล้วก็ใช้งานได้เร็วด้วย หนึ่ง สัปดาห์ใช้งานได้ดี ใช้งานได้เลยนะคะ เอาล่ะ ทั้งสองสูตรทั้งสองแบบดีเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ แต่วันนี้ต่ายไม่มีนมเปรี้ยวก็เลยจะขอใช้เป็นวิธีดั้งเดิมนะคะ ก็คือ เป็นตัวที่ไม่ได้ใช้นมเปรี้ยว เป็นสูตรที่ไม่ได้ใช้นมเปรี้ยวค่ะ อ่ะ ตั้งขวดไว้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะตักน้ำซาวข้าวใส่ลงในขวดเลย อ่า ก็ไม่ได้ใส่เต็มมากนะคะ ก็จะใส่ไป ประมาณนี้ จริงๆแต่ลืมขั้นตอนไปนิดนึงนะคะทุกคน เราต้องใส่ของแห้งก่อนที่จะใส่ของเปียกนะ ต่ายขอ เช็ดกรวยให้แห้งนะคะ แล้วต่ายก็จะเติมน้ำตาลลงไปในทุกขวดก่อนนะคะทุกคน เอาละค่ะทุกคนกลับมาแล้วนะคะ ต่ายก็จะมาเติมน้ำตาลกันก่อนนะ เราต้องเติมของแห้งก่อนนะคะ ต่ายเองก็ลืมไป วันนี้เราใช้ขวดเล็กนะคะในการทำนะ ปกติใช้ขวด หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรเนี่ย ต่ายจะเติมน้ำตาลไปสามช้อนนะคะ วันนี้ต่ายจะขอเติมไปประมาณ เอ่อ หนึ่งช้อนครึ่งแล้วกันค่ะทุกคน อ่า ประมาณนี้นะคะ เติมลงไปแล้ว เราก็กะกะเอานะคะ อ่า แบบนี้ อีกขวดหนึ่ง โอ้โห น่าจะหนักมือไปหน่อยนะคะ เลยไหลลงไปเยอะเลย เอาละค่ะ พอเราเติมน้ำตาลเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็มาเติมน้ำซาวข้าวลงไปต่อเลย อ่า ไม่ต้องเติมเต็มมากนะคะ <coughs> ไม่ต้องเติมเต็มมาก เพราะว่าให้เขามี ช่องว่างของอากาศนะคะ โอ้ นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะ ก็ปิดฝาได้เลยค่ะ น้ำซาวข้าวยังเหลืออยู่นะ เดี๋ยวต่ายทำเพิ่มนะคะ นี่ก็มา ถ่ายให้เพื่อนๆดูสามขวดก่อนแล้วกันค่ะ ปิดฝาแล้วก็เขย่าให้เรียบร้อยนะคะ อย่าให้น้ำตาลมันค้างนอนก้นนะคะ นี่น้ำตาลค้างอยู่แบบนี้ เขย่าเลย ถ้าเพื่อนๆมีเข็มนะคะ หรือว่าตะปูนะ ก็เจาะไปที่ฝาขวดสักหน่อยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยแก๊สเยอะมากนะคะ เขาจะได้ เอ่อ มีการระบายแก๊สออกไปนะคะ เวลาที่เรามาตรวจสอบมาดูเขาเนี่ย มันจะได้ไม่อันตรายแก๊สไม่พุ่งนะ ก็ทำแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว เราทำ ไว้เนี่ยเราหมักไปเลยนะคะ ยี่สิบเอ็ด วัน ยี่สิบเอ็ด วันจึงจะนำมาใช้ได้นะทุกคน แล้วทีเนี้ยหลายๆคนมีคำถามนะคะ ถามว่า เอ๊ะตัวจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องตากแดดไหม เมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยต้องเอาไปผึ่งแดดผึ่งลมไหม ไม่ต้องนะคะ เอาไว้ในที่ร่มรำไรนะทุกคน เอาไว้ในที่ร่มรำไรเลยนะคะ พอครบเวลา ยี่สิบเอ็ด วัน ก็สามารถเอามาใช้งานเอามาใช้ประโยชน์ได้นะคะ นี่คือจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวที่เราได้ทำด้วยกันเมื่อสักครู่นี้นะคะ เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยทั้งสามขวดค่ะ นี่นะคะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะ ทีนี้แต่จะพาไปดูตัวที่เขาเป็นแล้วว่าเป็นยังไงนะคะ ที่ต่ายทำเสร็จแล้วเนี่ยหมักครบเวลาแล้วเนี่ย รูปร่างหน้าตาเขาเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เอาละค่ะทุกคนนี่ก็คือจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ ขวดที่เป็นแล้วนะคะ อันนี้แต่ยังไม่ได้ทำการเขย่านะ เขาก็จะเหมือนมี การตกตะกอนอยู่ที่ก้นขวดนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเขย่าเขาดูค่ะ อ่า พอเขย่านะคะ สีเขาก็จะแบบนี้ มีความขุ่นๆแบบนี้นะคะ เปิดฝา ให้เขาคลายแก๊สหน่อยนะ นี่แหละค่ะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวตัวที่ทำแล้ว ครบเวลาแล้วนะคะ แต่ยังใช้ไม่หมด นี่ก็เหลือขวดสุดท้ายนะคะ เลยได้มาทำเพิ่มนะ ก็ระหว่างนี้จะต้องใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อี เอ็ม หรือตัวอื่นๆสลับไปก่อนนะคะ เพราะว่าจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเหลือน้อยแล้วค่ะ ทีนี้ประโยชน์ของเขาเยอะมากนะทุกคน เอามาใช้รดพืชรดผักก็ได้ ผสมน้ำในบัวรดน้ำหนึ่งบัวนะคะ แล้วก็เทจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวไปประมาณ สามถึงสี่ ช้อน ราดรดต้นพืชต้นผักนะคะ จะทำให้ต้นพืชต้นผักของเรามีสีเขียว ใบดก เร่งการเจริญเติบโต เร่งการออกดอกออกผลด้วยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใช้ในการหมักปุ๋ย ใช้ในการปรุงดิน ประโยชน์เยอะมากๆ ทำติดสวนไว้เลยนะคะ เอาละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ต่ายก็จะพาทุกคนมาราดรดต้นพริกค่ะ ต้นพริกที่ต่ายปลูกไว้ในกระถางนะคะ ตอนนี้ออกลูกทุกต้นเลย ออกผลทุกต้นเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ลูกเขาใหญ่ๆอวบๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ นี่เลย นะคะ ทางนี้ คือมีอยู่หลายจุดนะคะ แต่ก็จะ อ่ะ เดี๋ยวพาเดินดูก่อน พาถ่ายให้ดูก่อนนะคะ นี่นะคะ อวบๆใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวต้องมาเก็บแล้วนะคะ ทางนี้ชอบเก็บแบบ ในช่วงที่เขาเขียวค่ะ ทุกคนเพราะทุกคนเพราะว่า แม่ชอบเอาไปตำน้ำพริกปลาทูนะคะ เอาพริกเขียวไปตำกับปลาทูมันก็จะได้สีแบบไม่แดงจี๊ดจ๊าดมากเนาะ สีออกเขียวๆขาวๆคลีนๆนะคะ แกชอบแบบนั้นนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารดน้ำบำรุงต้นพริกกันอย่างง่ายๆนะคะ ใครไม่มีน้ำหมัก ไม่มีปุ๋ยหมัก ไม่มีน้ำจุลินทรีย์อะไรเลยนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะ ถ้ายังทำอยู่จุลินทรีย์ยังไม่แดงยังไม่เป็นยังเอามาใช้งานไม่ได้ หรือไม่มีน้ำหมักอะไรเลยนะคะ ที่อยู่ในหรือไม่มีน้ำหมักอะไรเลยนะคะ ที่อยู่ในสวนของเพื่อนๆนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ วันนี้ต่ายจะมาแนะนำตัวที่เราเอาไปใช้งานได้ง่ายที่สุดเลยนะคะ ทุกคนวันนี้ต่ายก็เตรียมมาแล้ว นี่ค่ะ คือน้ำซาวข้าวนั่นเองนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่หุงข้าวทานเองนะคะ เก็บน้ำซาวข้าวไว้เลย ไม่ต้องทิ้งเลยนะคะ ทุกคนตัวนี้มีประโยชน์เยอะมากๆนะคะ มีวิตามินหลายอย่างเลยนะ นี่ค่ะ น้ำซาวข้าวแต่เก็บไว้เต็มกระแป๋งเลย อันนี้สองมื้อนะคะ เมื่อวานตอนเย็นที่หุงข้าวก็เก็บไว้ เมื่อเช้าหุงข้าวเสร็จก็เก็บไว้ แล้วก็เอามาใช้งานแบบนี้เลยนะคะ ตัวต่อมาค่ะ นี่เลย ผงชูรสค่ะ ทุกคนจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ตัวนี้เอามาผสมกับน้ำซาวข้าว แล้วก็ราดรสบำรุงพืชผักได้เลยนะคะ เทมาเลย ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แต่ก็จะใช้ไปหนึ่งช้อนนะคะ นี่ ผงชูรสหรือว่าโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ เขามีส่วนช่วยทำให้รากของต้นพืชเนี่ยชอนไชได้ดี รากฝอยแตกเยอะหาอาหารได้เก่งนะคะ แล้วถ้าต้นพืชนั้นนะคะ ติดดอกออกผลด้วยก็จะช่วยบำรุงดอกบำรุงผลด้วยค่ะ น้ำซาวข้าวก็จะช่วยทำให้พืชผักที่เราปลูกอยู่มีใบเขียวแข็งแรง เร่งการเจริญเติบโตพืชโตไวนะคะ ประโยชน์เขาเยอะนะคะ แต่ทุกอย่างไม่ได้ดีขึ้นจากการรดเพียงครั้งเดียวหรือสองครั้งนะ เพื่อนๆก็ต้องพยายามรดบ่อยๆนะคะ ทีนี้การที่เรารดด้วยผงชูรสไปแล้วเนี่ย เราก็อย่าใช้ผงชูรสติดกันมากนะกับต้นพืช ควรจะเว้นไว้สักประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วค่อยมาใส่ผงชูรสอีกทีหนึ่ง จะใช้กับน้ำหมักจุลินทรีย์อื่นๆก็ได้ หรือเพื่อนๆไม่มีจุลินทรีย์ไม่มีน้ำหมักอื่นๆใช่ไหมคะ ก็มาใช้กับน้ำซาวข้าวอีกเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ นะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรารดกันเลย แต่ก็จะเทไปที่กระถางแต่ละกระถางเลยนะคะ ราดไปเลย นี่ค่ะ แบ่งๆกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคนที่ไม่มีน้ำหมัก ไม่มีจุลินทรีย์ต่างๆทำอย่างไรก็ทำแบบนี้นี่แหละค่ะ ใช้ผงชูรสรสกับ น้ำซาวข้าวนะคะ ผงชูรสผสมกันกับน้ำซาวข้าว แล้วก็เอามาราดรดได้เลยนะคะ ปลูกพืชอะไรอยู่ก็สามารถใช้ได้นะ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะคะ ทั้งพืชกินใบกินผลนะคะ ใช้ได้เลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ